Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เสียงเรียกแห่งการกลับใจ โยเอลบทที่2ข้อที่16จงรวบรวมประชาชน จงชำระชุมนุมชนให้บริสุทธิ์ จงประชุมพวกผู้ใหญ่ จงรวบรวมเด็กๆ แม้แต่เด็กที่ยังกินนม จงให้เจ้าบ่าวออกจากเรือนหอ และเจ้าสาวออกจากห้องของตน พระเจ้าทรงเปล่งเสียงเรียกการกลับใจที่ดังกึกก้องออกไป ไม่ใช่แค่กับคนชั่วในโลก ไม่ใช่เพียงคนที่ไม่เชื่อ แต่รวมถึงประชากรของพระองค์เอง จงรวบรวมประชาชนไว้ เสียงจากสวรรค์ร้องเรียกคริสตจักร ให้ตื่นจากความหลับไหล ให้สั่นหวั่นไหวจากความเฉยเมยของจิตใจ พระเจ้าตรัสว่าทุกคนต้องมา แม้แต่ทารกที่ยังดูดนม เจ้าบ่าว เจ้าสาว ผู้อาวุโส เด็กๆ ไม่มีข้อยกเว้นใดๆ เมื่อการพิพากษากำลังจะมา และพระเมตตายังเปิดอยู่ นี่ไม่ใช่การชุมนุมเพื่อความสนุกสนาน ไม่ใช่การประชุมเพื่อโปรแกรมใหม่ แต่เป็นการประชุมอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อร้องไห้กลับใจและคร่ำครวญต่อพระพักตร์พระเจ้า ให้หัวใจแตกสลาย ไม่ใช่ฉีกเสื้อผ้าเท่านั้น นี่คือเสียงกลองสงครามฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่เสียงระฆังโบสถ์ตามประเพณี วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราอุทิศเวลาสำหรับการแสวงหาพระพักตร์ตอบสนองโดยเสียงเรียกของพระเจ้า นี่คือเวลาแห่งความรอด พระเจ้ายังรอคอยอยู่ด้วยพระเมตตาที่จะไถ่หรือฟื้น อย่าให้ความเฉยเมยในวันนี้ กลายเป็นเสียงร้องไห้แห่งความเสียใจในวันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ